คำถามเจอที่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนที่พวกชันมือรีเกิดมาเพือสิ่งนี้เกิดมาเป็นเพื่อนเจอดังไดับไม่หด่